เราจะได้ scooter ใหม่แล้ว
ค่ะ
จะเล่นอันเลยจะเล่นเลย
เออ จะเล่นเลย
อืม
เออ
นี้ต้องแกะอันนี้ออกก่อนจะเอาอันสี
ไป
orange อันนี้ของใคร
อันนี้ของบูด้าไง
ไม่ใช่มันสีเขียวมัน
นี่ไง
อะไรสีเขียว
จะเอาวันนี้สิ
นี่เห็นไหมแลมโบกินี่จริงๆ
เอานี่ไง อ้าว ได้ได้ได้แป๊บนึง
นี่จริงๆเห็นไหม หน่อย
ไงแลมโบกินี่
ลาโบกินี่
หมามาทำให้ มามาทำให้ จะเล่นลุกขึ้นสิ ตรงนี้แหละอ่ะ
เดี๋ยวบูด้าจับ
เดี๋ยว
อันนี้ของบูด้า ของจริงโอ้ยหนัก
ตรงนี้เลยเหรอ เอาตรงนี้เลยเหรอ
หนัก เออ นี่ โอ้ย
โอ้ยมีแมวด้วยบูด้าบูด้า
แป๊บนึงครับพี่เล่ทำให้ก่อนแป๊บแป๊บแป๊บทำอยู่เนี่ย
บูด้าตัวสิ
โอ๊ย
ชุลมุนมากเลย
บูด้ารอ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 
จ้าปวด
นี่กดกลางเลยใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ต้องลองไม่ต้องลองอันนี้ของบูด้า
น่ะ เชิญครับ
ไม่พี่เล่ขอลองก่อนแป๊บ
บัลเล่เดี๋ยวก่อนบัลเล่
ไม่เอา ให้ลอง
ถูไฟ หยุดหยุดก่อนพี่เล่ขอเล่นหน่อยครับไม่งั้นพี่เล่ไม่เล่นเกมนะ
นี่นะดูนี่ ยอด
ชอบไหมสกูตเตอร์เท่ไหม
ชอบ เท่
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
ขอเล่นหน่อย
ไม่ต้องเล่น
ขอเล่นหน่อย บูด้างกไม่ยอมให้พี่เล่น
มีม่วงด้วยนะ
ภาพหน่อย
ชอบ
ใครซื้อให้
มาม่า มาม่าซื้อกากเตอร์
ถ้ามีอีกสีหนึ่งจะเอาสีอะไร
เจ้าสีบลู
บลูนะ
นี่
ไปไล่ตามกัน
ขอเล่นบ้างพี่เล่ อย่า เอามานี่ มาม่า
ครับ
เจ้าสี
มองก็ไป
ออเรนจ์
orange ของบูด้าสีบลูของพี่เล่แต่พี่เล่ขอบูด้ายืมเล่นก่อนนะครับ
ไม่สูงสูงมาก มามา เรียกพี่เล่หน่อย เรียกพี่เล่หน่อยมามา
เรียกพี่เล่ให้หน่อยแม่
พูดดังๆ พูดดังๆ
เหมือนพี่เล่ไม่ได้ยินมะ
พี่เล่
อะไร
ยืม scooter หน่อย
ยืม scooter หน่อยไปของกูนะ
จะเอาสกูตเตอร์ไม่ใช่เหมือนกัน
เท่ ก็มันเท่นะ